เสียงพิณเหมือนดังปัญญาเพื่อเตือนเราว่าให้อยู่ในทางสายกลาง
เป็นเพลงแรกและตั้งใจให้เป็นเพลงสุดท้ายของชีวิตที่แต่งทั้งเนื้อร้องและทางพิณกลั่นจากหัวใจของครูพิณคำเมาเปิดถนนหวังให้เพลงพิณพระอินทร์สายกลางนำทางสำเร็จที่แต่งขึ้นพร้อมสร้างพิณพุทธชยันตีพิณขนาดใหญ่ให้เสียงสื่อแนวพระราชดำริปรัชญาพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สอดคล้องกับหลักคำสอนทางพุทธศาสนา ตึงไปก็อาจจะขาดนะคะแต่ถ้าหย่อนไปแบบนี้ก็เสียงไม่เพราะค่ะทางสายกลางนี่แหละค่ะจึงเป็นคำตอบนี่เป็นนัยยะทางธรรมนะคะที่ครูคำเมาตั้งใจถ่ายทอดเรื่องของทางสายกลางเชื่อมโยงกับคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องความพอเพียงค่ะถ่ายทอดผ่านพิณยักษ์นะคะที่ทำถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อยากให้คนทำความดีความดีก็คือก็คือทางสายกลางนี่แหละทำอะไรก็อยู่กลางๆนะไม่ตึงไม่หย่อนเหมือนกับสายพิณอยู่กลางๆหย่อนก็ไม่ดีตึงก็ไม่ดีเหมือนกับคนเราใช้ชีวิตเนี่ยถ้าตึงมากก็เหมือนกับคนขยันมากไม่มีเวลาพักผ่อน ทำงานก็เส้นประสาทตายได้เหมือนกัน ถ้าขี้เกียจมากก็เหมือนกับพิณหย่อนสายหย่อน ก็ตายได้อีกไม่มีอะไรกินเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกลางๆหมดพระพุทธเจ้านี่ให้มา สองพัน กว่าปีแล้ว ก็ยังยัง ก็ยังศักดิ์สิทธิ์มันจะศักดิ์สิทธิ์ไปตลอด ชั่วโลกสลายเลยทีนี้ก็มี ในหลวงของพวกเรา ก็เศรษฐกิจพอเพียง ก็เป็นคล้ายๆกัน
การทำพิณขนาดยักษ์ให้เล่นได้จริงไม่ใช่เรื่องง่ายครูพิณวัย สี่สิบเก้า ปีใช้ทักษะทางดนตรีจัดสัดส่วนให้พิณมีเสียงไพเราะ เริ่มสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้เวลา ห้า เดือนทุกองค์ประกอบของพิณล้วนมีความหมายขนาดพิณยาว แปดสิบห้า นิ้วหมายถึงพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษาในเวลานั้น คอพิณกว้าง เก้า เซนติเมตรหมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า และตัวพิณรูปใบโพธิ์คือสัญลักษณ์พุทธศาสนา แม้ไม่มีโอกาสทำตามความตั้งใจบรรเลงเพลงและถวายพิณให้พระราชาผู้เป็นแรงบันดาลใจ หากครูคำเมายังมุ่งมั่นสืบสานปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าเตรียมบันทึกเสียงเพลงเพื่อเผยแพร่
ไม่มีมูลค่าแต่ว่าทางจิตใจทางทางทางเป็นสติทางอะไรให้คนได้รู้ว่าทางสายกลางคืออะไร ผมก็เลยอยากจะเอาถวายในหลวง คือในหลวงไม่อยู่นี่ไม่ไม่ไม่อยู่แต่ตัวนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในหลวงยังมีอยู่ในตัวเราอยู่ในทุกคนอยู่ในอากาศอยู่ใน ในดินในน้ำทุกอย่างในหลวงในหลวงอยู่กับเราอยู่ตลอดแต่ว่าไม่อยู่เฉพาะร่างกายแค่นั้นเอง มันเหมือนพระพุทธเจ้าครับสองสองพันกว่าปีแล้ว ยังอยู่กับเราเรายังกราบยังไหว้อยู่ ในหลวงจะเป็นอย่างนั้นเลย
ทุกวันนี้พิณพุทธชยันตีเก็บไว้ในโบสถ์วัดป่ามหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร และนำมาบรรเลงในงานบุญสำคัญ นอกจากเดินหน้านำดนตรีเป็นสื่อถ่ายทอดปรัชญาความพอเพียง และใช้เพื่อประโยชน์ในพุทธศาสนาแล้ว ยังตั้งใจรวบรวมกลุ่มนักดนตรีพิณทั่วประเทศ บรรเลงบทเพลงถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ท้องสนามหลวงในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ การดายบุญเรือง ไทย พี บี เอส รายงาน